นะครับผ่านไปวันเดียวเองนะครับ น้องกำลังจะกางใบใหม่อีกแล้ว โคโลคาเซียแบล็คโครอนนะครับ ที่เราทำการย้ายกระถางเพียง1วันเองนะครับ นะครับผ่านไปวันเดียวเองนะครับ น้องกำลังจะกางใบใหม่อีกแล้ว โคโลคาเซียแบล็คโครอนนะครับ เซียแบล็คโครอนนะครับ เป็นบอนดำนะครับ บอนใบดำ รากยาวล้นกระถาง ก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาพร้อมที่จะย้ายไปบ้านใหม่ที่ใสไรกว่าเดิมนะครับ ล้างรากเขาก่อนนะครับ เพราะมีตะไคร่เกาะเต็มนะครับ เราก็มาเตรียม วัสดุรองก้นกระถางก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมครับกับมะพร้าวสับผ่านการแช่น้ำล้างสารแทนนิน เรียบร้อยแล้ว โอ้โหมะพร้าวเพียบเลย ใส่เข้าไปด้วย เสียดาย แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปด้วยนะครับ ก็ทำการทุบให้เรียบร้อยตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ครับ โพแทสเซียม แคลเซียม ช่วยยับยั้งแบคทีเรียเชื้อราด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ดิน ร่วนซุยนะครับ เป็นวัสดุรองก้นกระถางที่ มีประโยชน์มากๆนะครับถ่าน แล้วก็ตามด้วยดินหมัก ผมจะใช้สูตรเดียวกับการปลูกบอนสีเลยครับ ดินหมักใบก้ามปู ดินหมักใบมะขาม แล้วก็ขุยไผ่ผสมลงไปด้วย จะเห็นเป็นเม็ดขาวๆผมก็ผสมเพอร์ไลท์ลงไปด้วยนะครับ นิดหน่อย ส่วนผสมก็อย่างละ1ส่วนครับเข้ากัน ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใส่สกาเกิลจี เพื่อกันแมลงที่อยู่ในดินนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องเขา กระถาง8 นิ้วผมใช้4 กรัมนะครับ แล้วเราก็ตามด้วย ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สูตร 13 13 13 อันนี้ก็กะกะเอานะครับ อันนี้3 เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ต่อไปก็นำน้องมาวัด ได้ที่แล้วก็ใส่ก็เลยครับ คว่ำกระถางใส่ก็เลย ล้างรากเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการถมดิน รอบๆให้เต็มกระถางเลยนะครับ รับรองสูตรนี้โตเร็วโตไวแน่นอน เจ้าบอนดำของเรา การย้ายพร้อมดินปลูกเดิมก็จะทำให้เขาไม่ชะงักการเจริญเติบโต คือเขาก็จะเติบโตอย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดนั่นเองครับ กดให้พอประมาณนะครับ ไม่ต้องกดแน่น เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะนำน้องไปใส่ถาดรองน้ำแล้วก็นำไปวางไว้ที่เดิมนะครับ ผมเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะครับตัวนี้ จริงๆก็จะมีใบไหม้บ้างนะครับ เวลา วางกลางแดด แต่ก็เป็นการฝึกให้เขาทนทานต่อแสงแดด แล้วก็ลมฝนตั้งแต่ยังเล็กนะครับ โตมาเขาก็จะมีความแข็งแรงและมีใบสีดำให้เราได้ชมกัน เรียบร้อย บอนโคโลคาเซียแบล็คโครอนครับ จัดอยู่ในกลุ่มบอนนะครับ เป็นพืชที่ชอบน้ำมาก เลี้ยงในน้ำก็ได้นะครับ เลี้ยงบนบก เลี้ยงในดินก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบ ก็ทำการรดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นะครับ ผ่านไปวันเดียวเองนะครับ น้องกำลังจะกางใบใหม่อีกแล้ว โคโลคาเซียแบล็คโครอนนะครับ